ครับก็มาดู เข้าน้ำดงพองตอนนี้มาดูถนนครับถนนเส้น ระหว่างบ้านท่า ไอ้บ้านห้วยใหญ่มาดงพอง ไปได้ไปได้ <laughs> อันนี้ก็ ตอนนี้ก็เททรายอยู่ครับพร้อมที่จะลงคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็บ้านดงพองนะครับนู่น ก็คุยกับตา ลุงกำลังมาหาปลา ก็อันนี้ถมทรายอยู่ โลก็กลัวมั้งครับประมาณโลกว่า น้ำมาเมื่อวานเนี่ยคุยกับลุงกำลังหาปลาในน้ำมาแล้วครับ จาก ก็ทยอยมานะครับน้ำ เห็นไหมครับมาจากในใต้สะพานลอดใต้สะพานทางรถไฟ มาจาก หงนุ่นบ่อนะครับ หงนุ่นบ่อก็มาจากเมืองปราสาท นะครับเมืองปราสาทก็มาจาก ไหนล่ะ แถวด่านขุนทดนะครับไหลมาเลยตอนนี้ก็เข้ามาทาง ดงพองเราครับ พองก็ จะไปลุ่มเขาเลยครับ ทางไปลุ่มเขา ไปลุ่มเขา ครับ ทางเข้ามานะครับ มาดูรีวิวถนนครับทราย ก็พอรถขับได้นะครับ โอเคขอบคุณนะครับเทศบาลตำบลทุ่งเขาเริ่มพัฒนาทำกันแล้วครับ ครับ ครับสวัสดีครับ